เออ
ผมฟาร์มข้างบนนู่น
เนี่ยเสียงไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืม
กูเปิดไมค์ในเกมละ
เหี้ยเกือบลงบนหลังคาแล้วพี่โม่ลงไหนวะมันลงแปลกๆวะ
สนับสนุนไม่ไล่อ่านที่แชทบอกเลย
ตัวนะ
ปกติมันลงฝั่งนู้นเว้ย
ลูกจ้า
เออมึงฟาร์มนั่นแหละเดี๋ยวพี่ฟาร์มเองตรงมั่ว
นี่นะ
มีมอไซค์นะ
ตรงไหนอะอ๋อเส้นเหลืองนะ
นั่นแหละเองฟาร์มตรงนั้นแหละ
มีมอ
<laughs> แม่งไอ้ตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
เอา
ก็ตรงเคนเหลืองนั่นแหละก็เองอยู่นั่นน่ะ
เอาเอามันจะมาที่กู มันจะมาเยือนที่กูอีกแล้ว
คิดคู่ยังเล่นได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไอ้เหี้ยกาก
ปืนก็กากลำบากคนแบก
ปืน
เออ
ไอ้เหี้ยกสี่โมงกูแบกกลับ
ก็แก้ลำบากคนแบก
เออฟัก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 
พี่สูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบกว่า
ยังไม่สั่งข้าวเลยหิวข้าวมาก ไอ้แม็กโดนอะไรวะ
เฮ้ยเสื้อซี จี ต้องทำไงครับสวดมนต์เลย สวดมนต์
อยากได้เสื้อ
ทางภาษา
อาจจะ
ซีต้อง
ได้แชมป์
ญี่ปุ่น
ฝันว่าได้ใส่
ซีซั่นนี้เดี๋ยวแจกฟรี
ทางทางภาษาญี่ปุ่นแจกแจกแจกเสื้อเจล
สามสิบห้าดาวครับ เฮ้ยใครมันมาฟาร์มตรงนี้ไปวะเนี่ยพี่ปุ๊กหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเอ้ย ของยิ่งไม่มีอยู่
ว่าชัวร์แน่เลย
โหลมอไซค์วัยรุ่น
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอะ
เออ
มีป้ามีคนเอามาปะ
เอามาดิกูไก่แม็กไง
แล้วทีนี้ไม่ได้ยินเสียงพี่จำ อ๋อมันเปิดมาในเกม
วันศุกร์ขอตึงๆหน่อยนะเว้ยอุตส่าห์รู้ว่าเขาขอมา
อะไรนะ
วันศุกร์แบบตึงๆไหม
อ๋อได้ได้
ไอ้เหี้ยสรุปเขานับคิวใช่ไหมได้
อ้าวน้ำคิวหรือน้ำ
อะไร
damage
นับคิวมั้ง
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จ้า
เดี๋ยวก็นับคิวเดี๋ยวก็นับ damage
มีอ่านโอ้โหอ่านวงมันเราไม่มีนี่หว่าเอ้ยกูมีเหรียญร้อยเดียวเองไอ้เหี้ย
ยิงไว้ผมหน่อยดิพี่จำ
แต่นึงได้ปืนเหี่ยวอะ
ฟาร์มริมน้ำกับพี่ปุ๊กดีกว่ากูไม่ได้ยินเสียงพี่ปุ๊กเลยวะ
สวัสดีสวัสดีครับคนที่สิบดาวครับน้อง
ไม่ได้พูด
ไม่ได้เปิดไมค์
เสียไม่พูด
อ๋อไม่ได้พูดนี่
ไม่ได้พูด
ไปอีกไหมล่ะ
หว่า
ยิงมา ยิงไงให้มันไม่โดน
ไม่โดนเลยวะโดนไปสองนัด
เก่งมากลูก นี้
ผมฟาร์มแล้วพี่ไปเลยก็ได้
อืมจะลงเปิดกล่อง
เหลือสี่ร้อยเหรียญอ่ะพี่เดช สามร้อย
เออพอดีมีห้าร้อย
ถึงไม่นานเนี่ย มีมอไซค์เล่นไหนพี่เดช
ของดีป่ะพี่
เอาดีกว่าสามอยากได้ ออก
ไปกันลงไป
เฮ้ยเฮียติ๊กต็อกเอ๊ะใน
ไปรับพี่เดชกัน ฮะ
เฉย
พูดเลยวะ
รอด้วย
ไม่มึงกากอะอุด
มาพี่มา
พาพี่ไปแลกของ
ไอ้เหี้ยกูลงคลิปเอ้ามาพี่มาแต่ไม่ขี่หนีกูกู
อะไรพี่งงอะไรเนี่ยมารับพี่เดชเนี่ย
ไม่มึงก็รับกูก่อนดิ
มารับพี่เดชไป
รับไปไหนล่ะมึงรอออกสะพานกลางไอ้โง่
เอาเหรอ
รั่วเลย
โอ้
เอาเอาพี่ฟุงแม่ไม่รอกู
เขามารับมาแลกของไอ้เหี้ยนี่ เชี่ยอุดแม่ง
เอา
อย่างติ่ม
เอา skill ลงมาหมดทุกคนเลยเหรอ
เออ
ไม่
เอามา
อ้าวอ้าวเรียบร้อยเอามาหมด
ไออุดเอามาด้วยเหรอมีสี่ร้อยเหรียญอะ
งั้นผมขับกับพี่จำ
รอให้เรื่อง
พี่ปุ๊กไม่น่าจะได้เอามีชิปปืนนะ
เฮ้ยลงคลิปในไอจีขึ้นบีดอะ
ใช่เหรอ
เออคนดูพันห้า
ไปไปไปออกได้แล้ว
แล้วเหรียญอ่ะสี่ร้อย
มาดิใครไม่เอากูเอาเอง
คนดูออนไฟแม่งห้าแสนไอ้สัตว์
ไหนพี่จำ ใช่เหรอ
เออ มันใส่เสื้อ ซี จี จี อ่ะ
ไม่ได้สกิลรถมานะ
เอ้า
โอเค
ไม่ได้เอามาเหมือนกันเลยแม็ก
มันไหวปะวะ
คนดูออนไฟแม่งห้าแสน
โอ้โหไอ้เหี้ยเหรียญตรงนี้แม่งไอ้แม็กแม่งไม่เก็บไอ้เหี้ย
โอ้
ใครฟาร์มวะ
มึงฟาร์มไม่เป็น
มึงอะ
มันฟาร์มไม่ช่วยแม็กอะ
เออโอ้
ปกติกูก็ฟาร์มตรงนู้นไงน้อง
มันเกิดบ้านนี้มากี่ปีแล้ว
เอ้า
เจ็บโอ้โห
เอาเหี้ย้เอาเหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้โอ ถ้ารถจมดินนะ
สัตว์
เหี้ย
รั่วเลย
ไม่จมไม่ใช่จะจมได้ไง พี่ปุ๊กลง
เอ้ยเอ้ยมีปุ๊กเราเอ้ยมีปุ๊กรถรถรถ
ผมจะลงไปแลกของ
มีปุ๊กรถ
เสียงไม่อะไรของมันวะ
ทำไมอุดไม่เป็นอย่างนั้นวะ
<laughs> เกาะสี่เอ้ยเกาะเกาะสามเกาะสอง
ปุ๊กรถ
อุดบุดดีไม่
พบศัตรูแล้ว
ไม่ไอ้เกาะสามเกาะสามใครยังไม่มีปะข้างล่างอะ
ไม่หรืออะไร
เฮ้ยหมวก
โอ้
Thanks.
เครียดกับไม้อุ่น
ระเบิดมีลูกเดียวอ่ะ
เล่นไหนอะ
เดี๋ยวรอรอรอวง
เล่นไหน
นี่แบบไม่มี
ไม่มีอ่านวงเหรอ
ไม่มี
เอารถแอบดีๆเลยพี่เอ้ย
วงออกก็เข้าเลยอ่ะไม่มันเลสโซนไม่น่าจะลงทันหรอกไป ขึ้นรถรอเลยพี่
สองสองคนนั้นไปขึ้นรถคันนู้นใช่ปะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เนี่ยกูอยากเล่นบ้านนี้ว่ะ เหลืองยาวดีกว่าว่ะ เนี่ยมาเล่นฝั่งซ้ายเนี่ย
อ้าว
ขับเลยพี่จำขับเลยขับมาเลย
พวกกูตายไอ้เหี้ย
เปลี่ยนโซนอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาอีกแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
แก
เจ๊กลัวว่ะ
ให้มีคนพี่ปุ๊กลงพี่ปุ๊กลงพี่ปุ๊กลง
เออไปไปก่อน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 
มีคนบวกกันอยู่ เอ้ามันคนเยอะพี่ เนี่ยตรงกูเนี่ยโหลมันใส่กันอยู่น้อง ให้ลงยิงได้ลงแถวเนินน่ะลงแถวหินแถวเนินน่ะ
เฮ้ยพี่จำมาปิดข้างหลังผมได้ปะ
แม็กเอาดิแม็กแม็กเอาแม็กเอา
หินหลังมีตัวหนึ่งน้องต้นไม้สองตัว
ไม่ทัน
ต้นไม้เจ็บหนึ่งต้นไม้จะดาวหนึ่งต้นไม้จะดาวหนึ่งตัวนี้สองตัวจุดส้มสองตัว
พบศัตรูแล้ว
หินสองหินสอง
เฮ้ยสายตัวหนึ่ง
หินดาวหนึ่งหินดาวหนึ่งหินดาวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ซ้ายมาซ้ายสองตัวเลยซ้ายสองตัวเลยซ้ายต้นไม้อ่ะซ้ายต้นไม้สองตัวเลย
พบศัตรูแล้ว
จะดาวจะดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เหลือตัวนึงเหลือตัว
มันจะชุบกัน
ดาวสองดาวสอง
นึงชุบได้พี่จำชุบได้พี่จำพี่จำ
สวย
พี่จำ
เลยหินเลยหิน
กำลังไปน้องชาย
ได้ปะ เอ้ยผมรออยู่ผมรออยู่
กำลังไปน้องชาย
เอ้ยผมรออยู่
จอดได้ไปปุ๊กจอดได้ไป
เฮ้ยระเบิดมาพี่จำ
เจ็บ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 
ระเบิดไม่มีไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยพี่ดันเล่นเลยดันเล่นเลยดันเล่นเลยเหลือสองตัว
เจ็บดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งอีกตัวเดียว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 
ตัวเดียว
กูเล่นนะกูเล่นนะ
เออเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลย
หมด
สวย
เฮ้ยขับรถไปชุบหน่อยเฮียกูโดน ชุบข่อยแน่
ไอ้แม็กโดนผมเจ
เดี๋ยวกูว่ายน้ำข้ามไปชุบดีกว่าวะ
เฮ้ยพี่เอาจริงเหรอพี่ไม่สลิงเหรอ
เออ
พี่ฟู
นี่พี่อยู่นี่
อะไรวะน้อง
ขอให้หน่อย
โอ้ จะไปปิดหินให้โดนซ้ายยิง
เจ๋งแม่งอยู่ในรูคอนู่นน่ะ
น่าไปเอา
พี่ฟู
เดี๋ยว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 
หินด้วยกันสองคน
เชื่อผมเชื่อผมป้าผมไม่ได้ยินเสียงพี่จำเลยอ่ะ
เจ๋งจำโคตรน่ารักอะ
ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
เออ แม่งเสียงพี่จำไม่ได้ยิน
เสียงไอ้จำพูด
เสียงเหมือนอู้
เลย
เหี้ยเลย
หมดเลย
แม่งพี่จำปิดหินไว้
อะไรวะ
จำมีซ่อมกรอบปะน้อง
เชี่ยอูด
มาพี่มาเอา
พี่โป๊กผมอยากได้ปืนนั้นอ่ะพี่โป๊ก
ฮะ
ไอ เอ ดับเบิลยู อ่ะ เก็บให้หน่อย
ไหนอะกูจะมีไหมเฮีย
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงน้ำมึงก็ลงไปเอาสิ
เอ้าทำไมชุบไม่ได้วะโอ้
โอ้พี่มันจะได้ชุบไหมเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
มันชุบข้างในไหวปะวะ
ชุบข้างนอกก็ชุบได้น้อง
เนี่ยตรงเนี้ย
มึงไหวไหมน้องไอ้เฮีย
มึงตายคนแรกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไข่ขำดิฮัลโหลทีม
มึงอะไอ้เหี้ยคนแรกเลย
เฮ้ยพี่ไม่เห็น airdrop ในน้ำป่ะพี่ปุ๊กว่ายไปเก็บหน่อย
เฮ้ยระวังมีมีคนมามาอีกนะเว้ยฮัลโหล
มึงลงมึงก็เก็บดิโง่
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผม survey ให้ไม่ต้องห่วง
ชอบซีซีบ้างครับ
เซนไม่มีคน
ผมไม่ชอบ
โอ้โหเสียงไมค์เป็นผี
ฟาร์มว่ะ
เจ๋งเฮียอะไรก็ไม่รู้
อูด
นรก
อูดเป็นไร
ฮะ
ข้างในในป้อมก็มีเฮีย
วะอูดอะ
กูหายใจไม่ออก
แม็กเนี่ยไอ้เฮียพูดเฮียอะไรก็ไม่รู้
เราไม่ชอบนะเว้ยนี่
โอ้
โอ้ย
เราไม่
ย
เชี่ยอ
เฮียเดี๋ยวูกูบอก
ด
ว่าเราไม่มีโปรโมเราเราก็เล่นได้
เมียมึงนะ
เฮ้ยมีคนว่ายน้ำบอกว่าไหนอ่ะไอ้ใครอะไรอยู่ในน้ำมันอ่ะสามร้อยอ่ะหันดูดิ
เฮ้ยไมค์พี่เป็นอะไรวะ มันไม่ใช่มันรถไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ดิไอ้เหี้ยกูเห็นอะไรแป๊บ
รถรถ
ไหวกันบ่วะนรก
ๆโอ้ยทีมกูแม่งเอ้ยยิงฮิวดิยิงฮิวดิ ยิงฮิวลิงดิ
ไอ้แบงค์กูจะบอกเมียมึงนะ
อะไร
ไปขึ้นมากลางเด็ด
ผมก็โซนอยู่ครับ
ขึ้นมากลางได้เด็ด
ตีบ้านเหลืองอ่ะใช่ปะตีบ้านนี้แล้วกัน
ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นตรงนี้เลยคือเออขึ้นตรงนี้ตีง่ายกว่าน้อง
หรือว่าตีนี่เลย พี่ว่าผมมีสองลูกนะ
พี่โป๊มารถรถ
พี่มีหกพี่พี่มีเจ็ด
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่เอ๊ขอให้หน่อย
เอาก่อนไหมหรือว่าจะเอาไอ้วอลก่อนไหม
ผมพอได้อยู่ทิ้งลูกนึงก่อนก็ได้
จ้ามันเนี่ยทิ้งไว้ในห้องน้ำเนี่ยสองลูก
โอเค
เหลือห้าลูกแล้วทิ้งไว้ในห้องน้ำมาดิมาดิ
ไปไปไป survey เขาด้วยไป
ด้านมาก่อนแล้วเออขับไปเอ้ยหน้ากูมีนี่หน้ามีกูตัวนั่นไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อันนี้เข้าไปแล้ว
นี่ไงเนี่ยตรงนี้เลยเฮียตรงนี้ตากูเลยน้องมันเข้าบ้านได้ได้ชนชน
เอา เอาดิเอาดิเอาดิ
ดาว
เออไอ้เฮีย
ฮะ เราจะ
บ้านไม่มดซ้ายเอ้ยบ้านไม่มดแรกของตัวนึง ให้ตามกูมาหน่อยตามกูมาหน่อย
บ้านนี้มีตัวแม็กแม็กเออขึ้นดิแม็กแม็กแม็กบ้านหลังนี้แม็ก
บ้านนี้นะ
ไอ้เหี้ยแม็กเออมีตัวกด
มาดิพี่มากับผมดิ
มาดิรอรอก่อนรอก่อนมาดิมาดิ
ใต้บ้านไอ้มดแรกของสองตัวบ้านไอ้มดแรกของสองตัว
แม็กมาดิ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งบ้านไอ้มดแรกของดาวหนึ่งแล้ว อีกตัวนึงรถเจ็ดสิบ
จะดาวพี่ปุ๊กจะดาวสวย
อ้าวไอ้เหี้ยหัวแตก
รถเจ็ดสิบแล้วเหรอ
เด็ดบูมาเด็ดบูเด็ดบูมากูมาแล้ว
มาดิมาดิ
จะตายสอนหน่อย
กำลังไป
เจ็บมากมันโดดเข้าไป
Double kill.
เนี่ยโหลอยู่ไหนวะเนี่ยเจ็บมากตาย
ดาว
มาชุบทานไอ้เหี้ย
คิวเลย เฮ้ยบนหัวบนหัวไอ้ปะ
เนี่ยตัวท้ายเนี่ยมันอยู่บนหัวเราอ่ะให้ยิงได้ยิงได้ตาย
หมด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 
ไหว
สวย
เออ
เหี้ยมันหลับหรือเปล่าไอ้นรก
เอ้ยพี่ผมยิงโคตรเจ็บพี่ปุ๊กแม่งล้าไอ้เหี้ย
โคตรลาดเหี้ยเลยกูยิงหัวเม็ดเดียว
พี่ยิงไปเจ็บไหม
เรียกไอ้ดอกดิเรียกไอ้ดอกดิ
โอ้ย อยู่ที่ทีมเลยมึงยังว่าลาดอีกนรก
มามามาพี่บอกรักผมมาผมให้อภัย
ตัวมาแล้ว
โอ้
เพื่อนเหลืองล่างเหลืองล่างมาแล้วเหลืองล่างงาน
ย
เงินล่างมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วน้องเอ้ยเปิดโดนมาแล้ว
โอเค
ทางไหนวะ บ้านเหลืองยาวเหรอพี่
เหลืองล่างไงเออเหลืองสะพานอ่ะเออ
ไปนี่ไงไอ้เหี้ยเหลืองเล็กเหลืองเล็กอยู่บ้านเหลืองเล็ก
มันดาวมันดาวมันดาว
เฮ้ยเหมือนข้างกำแพงมีนะเว้ย
เฮ้ยมันมาแล้วนะเว้ยฮัลโหล
ดาวดาวไปวะ
เออ
เฮ้ยจะดาวหนึ่งจะดาวโดนร้อยแปดสิบเลยโดนร้อยแปดสิบ
มันปาระเบิดนะ
เว้ยกูโดน
ถอยถอยถอยออกมาเล่นก่อนดิถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน
ระเบิด พันยาแป๊บ
โดนระเบิด
กูจะดาวเฮ้ยกูดาวชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยอยู่บนบ้านพี่
ต้องถอยไปเยอะดิ
ไม่ไปชุบหน่อย
ชุบหน่อย
ไม่ไม่ต้องถอยไปเยอะดิ
เอ้ยไปหาโหลเจ็บดาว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 
ถอยรอรับเลย ไอ้สวยดาวหนึ่งสวยจ้ำ มันอยู่ใต้บ้านเราแล้วนะเว้ย
เฮ้ยข้างบ้านผมข้างบ้านผมมาโหล
แป๊บนึงพันยาก่อนเดี๋ยวลงไปหาให้ดาวอีกหนึ่งแล้วนะดาวสองแล้วปะ
แม็กแม็ก
อยู่ในบ้านอ่ะพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กอะไรพี่ปุ๊กผมมาแล้ว
แม็กดาว
สวย
เจ็บปุ๊กจะตายจะตายเจ็บมากพี่ปุ๊กสี่เม็ด
โอ้ไอ้ดาวไปหนึ่งดาวหนึ่ง
สี่เม็ดพี่ปุ๊กสี่เม็ดตาย
Triple kill.
สวย
ไว้
มาเลย
ไอ้เหี้ยมาดิซัด
โอ้ยปืนกูปืนปลอมปะวะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงตั้งเยอะ
อะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอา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 เหี้ย มึงดูดินะบ้านเหลืองยงเหลืองยาวมีหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
แม็กเป็นที่อะไรมึง
โหลกูไม่มีอะไรรอเลย
เมาเมาลูกเมาลูก
บ้านข้างหน้ามีตัวป้าบ้านชมพูอ่ะดูดิเราอยู่ในวงปะ
จำลูกเมาลูกเมาเมาลูก
อะไร อะไรอะไร
อยู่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 
เออกูทิ้งให้อยู่
รอ
รถมาแล้ว
รอยิงบ้านเหลือง
รถมาขวาเด้อ
มันไม่ใช่มันเล็ก
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยมันมันมันชุบมันชุบมันชุบจ่อยวอดิจ่อยวอดิจ่อยวอจ่อยวอ
มาชุบ ไป ต่อนี้ต่อนี้
เจ็บไปสัตว์ดาว
ดาว สวย
ไปมาเหลืองยาวดิมาเหลืองยาวดิเหลือง
เช็คขวาบ้างมามาเช็ค
เคลียร์
ยาวสอง
ขวามามาเช็คขวามามาเช็คขวามา
เคลียร์เนี่ยเคลียร์ขวาบ้านเหลืองยาวเนี่ยฮัลโหล
กำลังไปนะ
มา
เออไอ้เหี้ย
ขึ้นหลังคาให้ขึ้นหลังคาให้
ทำทรงเอฟเบล ไอ้เหี้ยนี่
ตรงแอปเบลนะไม่ให้เลยวะเนาะ
เอ้ยมาเช็คขวาลึกมามาเช็คขวาลึกมาเฮ้ยตัวตรงไหน
ทำทรงเอฟเบลแต่หน้าไม่ได้เบลนะ
โอ้ยรอบเดี๋ยวรอบขวา
ไม่เห็นเฮ้ยไอ้เหี้ยมีใครชักปืนหรือเปล่าวะอ๋อพี่ปุ๊กนี่มา
รอบบ้านเนี่ย
กูอยู่บนหลังคาไม่ต้องขึ้นมาเยอะนะ
เจอป้าแถวบ้านเราอะ
ไม่ไม่ไม่เอ้ยตรงไอ้ดอกมีตรงไอ้ดอกมี
เอ้ยเนินขวาเอ้ยกูลาได้ลาได้ลาได้
เฮ้ยมันดาวอยู่น่ะ สวยแม็ก
เอ้ยขวามีจะขวาไกลเหรอ
เฮ้ยอะไรไหลขวาไปตีได้เฮ้ยไหลขวาไปตีมันดิ
เฮ้ยพี่ป้าขวาพี่ป้าขวา
ไหลไหลขวาพี่ปุ๊กครบหน่อย
เออครบอยู่
ข้างล่างนี่หมดยังวะเจาะจ่อยวอลดิจ่อยวอลดิ
เอ้ยขวายังมีนะเว้ยขวายังมีอยู่นะเว้ย
ให้เน็ตตาวสวยแม็ก
ดาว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 
ไหลชิดเอ้ยนี่ไงไอวอไอวอแม็กไอวอ
มาดิ
ตายโอ้ยแม็กนี่รัดกูหมดรัดทุกตัว
หมดหมดหมดอันนี้ตายเลยอันนี้ตายเลย
บ้านเล็กบ้านเล็กเจ็บบ้านเล็กเจ็บโดนไปสี่สิบ
เรากูลาด
มาดิมาดิ
เอ้ยมันสองตีนะไว้ไม่ต้องรีบเข้าไปนะน้องล้อมมันไว้ก่อนยิงปืนไกลก่อนน้อง
พี่จำไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่จำ
มึงล้อมมันไว้ดิล้อมไหลขวาลงเฮ้ยฝั่งบ้านแม่มดไหลมา
มาดิ โอ้ยแม็ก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 มาดาวอยู่
ฝั่งบ้านแม่มดไหลมาฟังกู มันอยู่ไอวอล่างเนี่ย
มาหมดหมด
หมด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 
เนี่ยไอวอไอวอล่างตัวนึงไอวอล่างตัวนึงหินตัวหินตัวหิน
มาดิ
โดนหกเจ็ดโดนหกเจ็ดโดนหกเจ็ดแล้วโดนหกเจ็ดแล้วเอาดิ
พี่จำเอาหินบ้าหินบ้า
ตาย
ดาว
เอ้ยกูมาโหลจุ๊บหน่อย
ชุบอยู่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 
สวย
ไปหมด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 
สวยน้องไอ้วอลพี่หมดว่ะ
เฮ้ยบาบนยิงกูมาบาบนยิงกูมา
ไอ้มีไอ้วอลแล้วมีไอ้วอลแล้วต่อ
หมดยังวะแม็ก
มามาต่อหัวขึ้นราคาดิหมดแล้วหมดแล้วจำ
นู่นนู่นมันเหลือฝั่งนู้นนู่น
สวย
มาขึ้นหน่อยขึ้นมา อยู่เฉยจำอยู่เฉย
บาบนโดนเจ็ดสิบ
ไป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 
แม็กมาแม็กตามพี่มานี่แล้ว
มันอยู่บ้านชมพูบ้านชมพูวิ่งขึ้นหินสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม็กตามมา
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เฮ้ยหินสองตัวใจเย็นพี่จำใจเย็น
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งบ้านชมพูตัวหนึ่งบ้านชมพูตัวหนึ่ง
พี่จำกูไปอยู่
Quadra kill.
เจ็บพี่สี่สิบแปดบ้านชมพูสี่สิบแปดแล้วตัวเดียว เล่นได้เจ็บเจ็บมากมันจะไปตู้ชุบ
หินเหรอ
สวย
หมด
มาเลย
สวยเอ้ยอะไรนะ
มาดิเฮีย
โลกกูเล่นได้ครับ
ก็มาดิสัตว์
เออก็จะรั่วว่ะ
ไอ้เหี้ยแม็กลาดกูไอ้เหี้ยแม็
โอ้
ร้อง
กลาดกู
กี่คิวไอ้
ล้า
ครับไอ้เหี้ยแม็กลาดกู
ยี่สิบกว่าคิวไอ้สัตว์
ร้องล้าแล้วมันโหล
โอ้ไอ้เหี้ยแม็กตัวละเม็ดไอ้เหี้ย
ดู
โอ้ไม่ไหวครับขออนุญาตบล็อกแม็กตัวละเม็ด
จะหลุด
ยี่สิบห้า